ปกครองครับทั้งสองโรงเรียน ระหว่างนิคมสร้างตนเองหนึ่งครับกับโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งใต้
โอ้ยคุณยายไปบอกเขาแน่ว่ามีดอกสายโทหนึ่งใต้
เออ มี แต่โรงเรียนไม่มีใต้หมู่บ้านมี
โรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งใต้
เออ
โรงเรียนบ้านสายโทหนึ่ง
โอ้โหในกองเชียร์สายโทหนึ่งไม่มีเลยเว้ย กองเชียร์สายโทหนึ่งไม่มีเลย
ภาพสวยๆครับวันนี้
ต้องใจเนี่ยตัวนี้ ตัวสีที่ไหนตัวน้อยสุดปอไหนนี่ เขาอยากเล่นเขาก็
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ระหว่างครับโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งใต้ กับโรงเรียนนิคมสร้างตนเองหนึ่ง คู่ชิงชนะเลิศวันนี้ครับ
มาวันนี้เลย
ฟุตบอลถูกคู่นะครับประจำปีครับ 2566 กีฬา